แม่ซื้อ1,000ไม่ใช่งานแบ่งครึ่งลูกนะ ยกก้อนไปแบบนี้เลย เอาไปทั้งลูกเลย1,000ยังได้โควต้าอยู่ ยังมีโควต้านะคะ ยังมีโควต้านะ 25 SS ในระบบเราตีเป็น 1,500 ป่ะ เดี๋ยวหนูปรับเป็น 1 โอเค ปรับเป็น 1,000 ให้พี่พลอยหน่อย อุ้ยแม่ดูดอกดูดวงดูสีผ้าดิ1,000อ่ะ
ไม่บอก
ตกตัวเท่าไหร่ 5-6 บาท
ใช่คำนวณแล้ว5
ลูกค้า
บาท 6 บาท
เดทลูกหนึ่งเดทสั้นจะได้อยู่ประมาณถึง170 180 ตัวเลยนะคะ
อุ้ย
พี่ขา
คาวาอี้มาก
หนูบอกเลยตัวเนี้ยคุ้มค่ามากๆ
โอ้โห
พี่เอาไปขายตัวละ50ตัวละ80นะ59ไลฟ์สดตัวละ59นะคะเนี่ย
งานแบบเซ็กซี่ก็มี
นาทีทองมาก แม่1,000อ่ะหนูได้แค่ค่านำเข้ากลับนะ ได้แค่ค่านำเข้าคืนนะแม่ค่านำเข้าค่าเดินทางจากจีนเนี่ย ตกกระสอบละ1,000เลยนะ
ค่ะเลย
1,000นี่คือแบบว่าค่าแรงค่าแพ็คค่าผ้านี่คือไม่ได้คืนเลยนะ <laughs> จัดโปรให้วันนี้คือคุ้มมากพี่
ไม่ได้แล้ว
เดี๋ยวหนูขึ้นรหัส รีวิวกับลูกใหม่ไว้ให้ ลูกค้านะคะ แต่ว่าจะเป็นเดทประมาณเข่า เดทประมาณเข่าทั้งหมดเลย
นี่
รวมเนื้อผ้าหลาย ๆ เนื้อผ้านะ
เซ็กซี่
ดอกเดิกแม่ดูดิเนี่ยขนาดเป็นเดทผ้ายืดอะผ้ายังโคตรใหม่เลยลูกค้านะคะ
นี่
มันเป็นงานที่คุ้มแก่การเก็บ
ป้ายห้อย
มากๆพี่หรือแบบใครอยากจะเปิดโกดังโอ้โหแม่ดูตัวแม่เวอร์เนี่ยเปิดขายส่งเอง
ซี่ คุมนี่
อยากเอาไปช่วงนี้กระตุ้นเนาะขายของแพงไม่ขึ้นเลยขายอยากขายลงถูกๆเนี่ยเอาเดทตัวนี้ไปปล่อย ลูกค้าปล่อยตัววันนี้หนูเห็นอยู่เพจนึงนะคะขายเดทแบบอลังการมากเขาขายแบบงานไวเนาะเอาจำนวนเขาขายตัวละ
ใช่
29แบบให้แม่ค้าจับ F ไปต่อ แม่ใครจะเอาไปทำเราจะเริ่มแบบขยับจากแม่ค้าปลีกเป็นแม่ค้าส่ง เอาเดทตัวนี้ไปเริ่มทำได้นะ ถุงเขียวมาวันไหนถุงเขียวพี่กัญญวีเดี๋ยวอีกอึดใจหนึ่งนะ ตอนนี้หนูรอเขาทำราคาให้อยู่นะคะ มันยังขาดราคาอย่างเดียวเลยแม่ แล้วก็จำนวนมันยังไม่ได้แกะนับ เพราะว่าเพิ่งมีตู้มาลงเพิ่มเมื่อวาน ตู้ที่เปิดจองวันนี้แหละพี่มันมีถุงเขียวมาเพิ่มอีก น้องก็เลยเดี๋ยวเคลียร์เพิ่มนะคะแล้วก็ตู้แพนด้าจะชะลอแล้ว ตู้แพนด้าจะเริ่มชะลอแล้วค่ะแม่ มันอัดอั้นกันมาช่วงก่อนหน้านี้เนาะถ้าใครตามตั้งแต่ช่วงประมาณตรุษจีน กุมภาประมาณเนี้ยแม่ก็คือตู้หนูเบรกยาวเลย โรงงานเขาหยุดไปเดือนหนึ่งอะลูกค้าแล้วก็หลังจากนี้ก็มันเลยอัดมาช่วงนี้เลย
ใช
อัด่ตามๆกันมาช่วงนี้ 3 SSV Panda ยังมีไหมเช็คให้นะคะ พี่จ๋าเดี๋ยวหนูเช็คให้ ผ้าคอตตอนผ้าชีฟอง ลูกค้าถ้าใครจะเอาลูกรีวิว N33 นะคะ เอาก้อนใหม่เนี่ยเล็งเดทลูกละพันไว้ V28 เลยค่ะ V28 เลยลูกค้า 3SV หมดแล้วลูกค้าจ๋า 3SV หมดแล้วนะคะ
มีแต่ yellow
เหลือแต่ yellow แล้วตอนนี้3SV มีป้าย yellow ด้วยนะ
โอ้
ลูกค้า โอ้โห นี่ แขนตุ๊กตาแขนเจ้าหญิง คาเฟ่
ในที่พี่พลอย ตอนแรกไม่มี
อันนี้ทำเพิ่มอันนี้ทำเพิ่ม ทำเพิ่มทำเพิ่ม ลูกค้าขอมาหน้าไร นี่คาวาอี้นะคาวาอี้ไหม ลูกค้าเอาไปขายถูกๆนะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง พิงงัดให้หน่อย
งัดทั้งหน้า
เฮ้ เดี๋ยวกลับตะเข็บให้ดูนะ ลูกค้าต้องเอาไปรีดนะยิ่งรีดจะได้เห็นทรงชัดๆ170เคยนับได้ประมาณ174ค่ะพี่ นะคะตีไปเลยประมาณ170ตัว
แฟชั่น
ลูกค้า
คืนนี้ไปปาร์ตี้กันไหม
แนะนำว่าเบิ้ลนะแนะนำว่า F ไปเลย2ลูกพี่ 2,000 นะคะ2ลูก 2,000 มันแบบว่า
เจนี่เจนี่เจนี่
เวียดนามมากเวอร์
มันเป็นแบบเฮ้ยไป
<laughs> ติ่ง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 ตังตังติ่งอ่ะ
ในเวียดนาม อุ้ยเก๋
เนี่ยอย่างเงี้ยลูกค้าตัวสั้นหมดเลยนะหนูขอหยุ่มเย็บปึกนี้หน่อย
วาย
มันติดกันพอมันเป็นงานมุ้งแล้วมันจะแบบว่าต้องสะบัด
มันร่วง อันนี้ลายอะไรนะ
ลายรวยๆ
ลายรวยๆค่ะเนี่ยน่ารัก
feel แบบ mini dress นะจัดโปรเหลือลูกละ 1,000ค่ะพี่
ฝากอันนี้ใช่ไหมที่เป็นแบบ
นะคะเหลือลูกละ 1,000 บาทนะคะใครจะ F ก้อนใหม่ไปเปิดลุ้นเอาเลย แนะนำให้เอามากกว่า1พี่เพราะว่า ราคานี้ถูกกว่าแม่ซื้อส่งเยอะมากเอาไปคัดเองเลยมีบริการส่งทั่วประเทศพี่จ๋า
วินี่
นะคะส่งให้ได้ทั่วประเทศเลย
น่ารัก เนี่ยลายลาย
อยู่ที่ไหนทักแชทขอเช็ค ค่าขนส่งคร่าวๆก่อนได้นะคะพี่ นะเช็คค่าส่งคร่าวๆก่อนได้ เนี่ยสวย เกาหลี เกาหลีเกาใจ 45 กิโลค่ะพี่ยกไปเลย1,000 เดียวขายอยู่ปกติ 2,500 นะ ขายปกติหนูขายอยู่ลูกละ 2,500 พี่เดทถ้าเดทยาวก็ประมาณ 4,500 4,900 เนาะแล้วแต่ป้ายนะคะใครอยากได้รุ่นยาว มีใครอยากดูรุ่นตัวยาวไหม มีใครอยากดูรุ่นตัวยาวด้วยไหมอุ้ย
ตัวยาวก็มีนะ
มันเป็น feel แบบใส่ไปทะเลมากดูดิ
เอออุ้ย
ดูดิ โอ๊ย แม่กันขโมยยังอยู่เลย
พี่
นะ
งานเข้ารูป
สวยมากอ่ะไป
โคตรเซ็กซี่
มันต้องไปคัดนะลูกค้ามันมีทั้งแบบทำงานลำลองนะ
มันรวมๆมา
สวยๆใส่เที่ยวมันรวมมาแต่จะเป็นตัวสั้นทั้งหมดนะคะจะเป็นทรงสั้นทั้งหมดนะลูกค้า
ใช่ อุ้ยอันนี้มาอีกแล้ว
อันนี้ก็สกรีนทั้งตัวเลย นี่ เนี่ยแนวแบบสาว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 ๆลูกค้าน่ารัก เดทยาวโปรด้วยไหมเดทยาวจะเป็นโปรออกจาก 4,500 เหลือ 3,900 ค่ะพี่
น้องที่สองตัวนี้
นะเดทยาวอ่ะทำราคาได้เยอะนะ ลูกค้าเดทยาวลูกค้าจะปล่อยกันอยู่ประมาณ 150ถึง 200เดทยาวนะคะ
ใช้แล้ว
แต่ถ้าเดทสั้นก็วันนี้ให้โปรลูกละ1,000แม่ นี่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 
ดอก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 
ดอกนี้ดอกนี้ดอกนี้ โอ้ย แม่หนูแนะนำว่าให้เบิ้ลนะ ใครจะเอาก้อนรีวิว N33 ใครจะเอาก้อนใหม่ V28 ลูกค้านะคะแอดพิงด้านหลังได้เลย
โอเค
เดี๋ยวด้านหน้าสอยให้สอยให้ โอ้โห แม่เอาไปเปิดขายคัดไป ลูกค้าใครแบบอยู่แถวนั้นยังไม่มีโกดัง ยังไม่มีร้านเปิดให้คัดนะ ลองทำเดทราคาส่งได้เลยแล้วเดือนนี้หนู จำกัดแค่50ลูกเนาะตอนที่เราปล่อยโปรไป ลูกค้าตอนนี้ก็ยังได้อยู่ ยังได้อีกนะจ๊ะ แวะมา F มาเอาได้เลย นะ V28 แม่ V28 ลูกละ 1,000 บาทจ้ะเดทยกลูก 45 โล เนี่ยมันจะเป็นประมาณเนี้ยแม่ต้องไปคัดนะ มันหลายสไตล์ มันหลายสไตล์ มันหลายแนว ถูกๆพี่ หรือแบบร้านเรามีคอนเซปต์ขายของถูกเนาะ3ตัว100 3ตัว100แม่3ตัว100ตัวละ50 59อู้สวย feeling เหมือนไดโซ
ใช
<laughs> ทุกอย่าง20อะไรอย่างเงี้ย
่
เอาไปทำได้ตัวเนี้ยลูกค้าใครหาราคาทุนแบบผ้าไปขายติดร้านทุนไม่ถึงตัวละ10 บาทอ่ะ เอาไปเลยลูกค้าค่ะสวยค่ะ นะ F ได้อยู่นะคะ ตามมา F เลยน้องพลอย test ให้ดูในไลฟ์เรียบร้อย ไปต่อนะลูกค้าจ๋าไปต่อFPJ ไหม FPJ มายัง เดี๋ยวต่อไป FPJ ดีกว่า FPJ อยู่ไหน